รบกวนไปจับมือทุกคนหน่อยครับพอจับจับปุ๊บคนนี้ก็ไม่จับเว้นไปก่อนนะครับนะครับมันจะมีปัญหาโอเคไหมแต่ถ้าเกิดท่านรักกันจับได้ทุกคนนะครับ เอาบอกโอ้ดีใจโอ้ โอ้ นะครับนี่เห็นไหมโอ้โหนะเรามาเจอกันที่นี่แล้วดีใจจังเลยอ่ะนะครับงานบุญเนี่ยมันถึงกันหมดเพราะท่านก็เป็นคนบุญดิฉันก็เป็นคนบุญโอเคไหมเพราะคนบุญมันต้องได้เจอกันไหมครับเออนะครับโอ้เสียดายเออเออยายคำมาไม่ได้มาเพราะมันไม่มีบุญเหมือนเราเนาะเออเห็นไหมเราก็ยังว่าได้แต่วันนี้ถ้าเราอยู่ร่วมกันนี้เราถึงคนมีแล้วครับ อ่ะบอกคนข้างหน่อยฉันมีบุญ แล้วก็ชี้ไปคนข้าง คุณก็มีบุญ อ้าวคนจะมาได้ช่วยกันช่วยคนนี้ก็แล้วคนมีบุญนะโอเคไหมครับ งั้นวันนี้เรา มีบุญร่วมกันนะครับเราก็มาสร้างบุญนะครับ โอเคไหมครับ มีคนรอคอยอยู่ข้างนอกมากมายรอการช่วยเหลือรอการที่เราจะให้พี่น้องผอเราลุกขึ้นเพื่อที่จะไปช่วยคนอื่นนะครับแต่ถ้าเรายัง ลบกันอยู่ภายในเราไปช่วยคนไม่ได้นะโอเคไหมครับเราต้องออกไปสู่ข้างนอกได้และก็ก้าวไปสู่ในกระบวนการใหม่ได้นะครับนั้นวันนี้ถึงบอกว่าถ้าเราพร้อมอย่างอื่นเราก็พร้อมโอเคไหมพร้อมกันไหมครับ พร้อมที่จะทำงานเพื่อคนอื่นไหมครับ พร้อมจะเป็นผู้นำที่พร้อมจะรับใช้คนอื่นไหม ผู้นำสำคัญนะครับวันนี้ ท่านถูกกำหนดมาให้เป็นผู้นำไม่ใช่ให้ยืนอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวท่านจะต้องรับใช้คนอื่นเป็นด้วยโอเคไหมครับผู้นำที่ดีต้องรับใช้คนอื่นเป็นโอเคไหมครับถ้าว่าเรารับใช้คนอื่นไม่ได้เรายังเป็นผู้นำไม่ได้ นะครับวันนี้ต้องรับใช้คนอื่นให้ได้ ผมเชื่อว่าถ้าเรารับใช้คนอื่นได้นั่นแหละครับท่านจะเป็นผู้นำที่ดีนะครับและพรุ่งนี้ผมจะมีเวลาอยู่กับพี่น้องคุยในเรื่องของผู้นำนะครับว่าผู้นำมีบทบาทมากกับทุกเรื่องถ้าตำรวจพลเมืองทุกคนลุกขึ้นมาเป็นผู้นำผมเชื่อว่าเราจะเห็นการใหญ่เกิดขึ้นท่ามกลางเรามากจริงๆโอเคไหมท่านจะแตะและอิมแพคประเทศท่านจะโอ้พลิกฟื้นแผ่นดินหลายๆที่กำลังเหี่ยวแห้งอยู่ท่านไปอยู่ที่ไหนที่นั่นอุดมสมบูรณ์โอเคไหมไม่ใช่ท่านไปอยู่ที่ไหนที่นั่นตายเรียบนะครับไม่ใช่นะครับท่านไปอยู่ที่ไหนที่นั่นจะต้องอะไรครับโอ้จะต้องอุดมสมบูรณ์นะครับท่านไปเหยียบแผ่นดินไหนที่นั่นลุกเป็นไฟโอเคไหมครับไม่ใช่ทะเลาะกันนะครับหมายถึงว่าท่านไปอยู่ที่ไหนต้องอะไรครับที่นั่นจะโอ้ได้รับการเปลี่ยนแปลงเอาอย่าเป็นบุคคลแบบนี้นะครับทั่วประเทศ ดีไหมครับ อ่านะไม่ได้อยู่ที่ไหนวงแตกที่นั่นไม่ใช่ครับนั้นวันนี้ท่านต้องอยู่ที่ไหนที่นั่นจะรักกันโอเคไหมพี่น้องตำรวจเมืองไปเหยียบที่ไหนที่นั่นจะได้รับการตอบรับทั่วประเทศก็อยู่ที่ใครครับ อยู่ที่เรานะครับก็ผมเชื่อว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่พลิกประวัติศาสตร์หลายๆอย่างในหน้าใหม่ประเทศไทยท่านรู้ไหมเราเคยคิดโครงการแบบนี้หลายคนถามผมบอกคิดได้ยังไงผมบอกว่า ท่านรู้ไหมเหตุผลของการคิดได้ในบางโครงการที่ผมเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นว่าจริงผมเก่งไม่ใช่อะไรไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่ท่านรู้ไหมผม ไปเห็น สภาพหนึ่งที่ผมคิดได้ มีครั้งหนึ่งนะครับ เหลือเวลาใช่ไหมจะจบได้ยังโอเคอ่ะเดี๋ยว ผมมีโครงการของ ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมีแรงบันดาลใจอยู่ข้อเดียวที่ผมไปเจอผอ.ผมนะครับเกิดขึ้นที่ ที่กรุงเทพนะครับที่เขตประเวศ เขาโทรหาผมนะครับท่านบก.มีเรื่องด่วนนิดหนึ่งคือมีคนตายที่ในเขตผม และที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่มีญาติ นะครับท่านบก.รบกวนหน่อยได้ไหม ท่านว่างไหมนะครับผมก็บอกว่าว่างครับและที่ว่างไม่ใช่ปัญหาครับท่านบก.คือตอนนี้ไม่มีตังค์เลย โอเคไหมผมก็เลยบอกว่าแล้วให้ทำยังไงโรงก็ไม่มีแล้วตอนนี้ หน่วยกู้ภัยมาแล้วแต่ว่าโรงไม่มีอะไรไม่มีก็ผมก็รีบจัดการหาเงินโอนไปให้ ก็ไปซื้อโรงไปซื้อพวกที่ฉีดศพเขาเรียกว่าอะไรครับ ฟอร์มาลีนนะครับทุกอย่างใช้เงินหมดเราก็ ทำไปผมบอกว่าดำเนินการไปเลยเดี๋ยวถ้าจะเผาวันพรุ่งนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีโอกาสได้ไปนะครับผมก็ถามว่าไม่มีญาติเลยเหรอผมก็ไม่ค่อยคุ้นคำนี้ท่านเข้าใจไหมคือคือไม่มีญาติผมก็สงสัยทำไมมันไม่มีญาติคนไม่มีญาติเป็นไปได้ยังไงเข้าใจความหมายไหมนั่นก็คือเราก็ไม่เข้าใจผมก็เลยโทรหาผอ.อีกนะไม่มีญาติจริงๆเหรอ เขาก็บอกไม่มีจริงท่านบก.เออแล้วผมก็บอกแล้วทำไงนะครับก็ ก็พวกเราเนี่ยคือญาติเอางานนี้เป็นเราก็เลยต้องตัดสินใจอ้าวโอเคนะครับเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปด้วยกันเดี๋ยวผมเอาทีมไปด้วยหลายๆคนไป เราก็ไปในวันที่เขาจะเผา อันนี้คนไม่มีญาติจริงๆนะพี่น้องแต่จริงๆเขามีญาตินะแต่ที่ไม่มีญาติเพราะเขาไม่มีอะไรครับ เพราะนั่นเองเพราะคนไม่มีเงินก็มีใครมาไหมครับไม่มีใครมาเป็นเรื่องธรรมดาพอเราไปเห็นสภาพนะครับพี่น้องโอ้โห เวลาคนไม่มีเงินนี่นะทำอะไรทุกอย่างมันดู มันดูอนาถาไปหมดเลยนะนะครับท่านรู้ไหม ดอกไม้สักใบเออดอกไม้สักอันนี้ไม่มีเลยพวงหรีดสักอันนี้ไม่มีเลย นะครับเพราะมันไม่มีเงินซื้อ นะครับผมไปผมก็เออหาอะไรไปก็ได้ดอกไม้อันหนึ่งเราก็เลยเอาเอาไปวางข้างบนศพเขาเรียกว่าบนโลงใช่ไหมนะครับเราก็ไปแล้วก็เออช่วยนะครับเออแล้วก็สามารถที่จะเชิญพระได้องค์เดียว นะครับเพราะพระก็นั่งอยู่เต็มวัดนะครับมาไม่ได้เพราะไม่มีนะครับ ไม่มีปัจจัยให้นะครับมีได้องค์เดียวแกก็มาเดินหน้าศพเดินอยู่คนเดียวนะครับเดินอยู่องค์เดียวผมก็เดินตามพระองค์เดียวตามรอบนะครับก็เราเราแล้วก็ทีมงานผมอีกประมาณสี่ห้าคน งานศพของพี่เขาเนี่ยนะครับมีคนอยู่ประมาณเจ็ดคน นะครับหนึ่งในนั้นคือผมเป็นประธานอะไรครับเอ่อเผาศพให้นะครับมีเจ็ดคนเองพี่น้องคนหนึ่งคนตายนะแต่มีเจ็ดคนโอ้โห เรามันนึกสภาพตายแล้วโอ้โหผมก็ไปยืนอยู่หน้าศพแก ที่รูปไม่ใช่ไม่ได้ศพในโรงนะครับผมผมผมดูที่ที่รูปผมก็บอกว่าขอให้ท่านมีแรงบันดาลใจให้ผมคิดอะไรสักอย่างเพื่อคนอื่นได้ไหมเราก็เลยตัดสินใจว่าโอ้ถ้าถ้าท่านมีแรงบันดาลใจอะไรอย่างเนี่ยมันมันรู้สึกว่าโอ้วันนี้มันคือลำบากมากเลยชีวิตเขาไปเนี่ยเพราะอะไรครับไม่มีเงิน โอเคไหม นั่นเวลาคนจนตายเนี่ยสังคมก็บอกว่าไงครับหมดอะไรครับ หมดเวรหมดกรรมนี่คือคนจนตายนะ เวลาคนรวยตายหมดอะไรครับ หมดบุญ สรุปสองคนนี้มันมีบุญกับเวรอะไรกันนักหนา สรุปเพียงแค่ไม่มีอะไรครับ ไม่มีเงินโอเคไหมวันนี้นะครับผมยอมรับว่าป้าแกเป็นคนหนึ่งที่จุดประกายให้ผมทำเรื่องเหล่านี้ได้และเราก็คิดได้อย่าง Amazing มากหมายถึงคิดได้อย่างผมอยู่ๆผมก็มีความคิดเรื่องนี้แล้วก็วางระบบได้อย่างเป็นระบบโดยมีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนแล้วก็คิดได้อย่างเบ็ดเสร็จเลยท่านรู้ไหมก็มาจากผมคิดว่าแกเป็นคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ตบตบมือให้แกก่อนได้ไหมแกไปแล้วตอนนี้นะครับแกขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ iPad ผมหายนะครับถ้าไม่หายข้อมูลท่านจะได้เห็นบรรยากาศในงานศพจริงๆเลยนะครับผมถ่ายมาหมดเลยผมกล่าวว่าวันหนึ่งท่านจะน่าจะเป็นอุทาหรณ์เป็นอะไรที่ให้กับพี่น้องของเรานะครับได้เห็นว่าเห็นไหมเนี่ยคือสรุปคนไม่มีเงินสังคมก็ให้ความสำคัญนิดเดียวนะครับทุกอย่างนิดหมดนะครับก็อยากให้พี่น้องรู้ว่าผมอยากให้บรรยากาศนี้อยู่ในใจท่านอยู่ในความรู้สึกท่าน และอยู่ในสังคมที่ท่านอยู่ว่าว่าเวลาท่านเดินไปตรงไหนท่านเห็นอย่างเงี้ยขอให้ใจนี้เกิดขึ้นกับท่านว่าโอ้โหนี่คือสรุป